สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ถือเป็นคลิปพิเศษค่ะ จากอิทธิพลของดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาเล็งกันกับดาวพระราหู ตั้งแต่วันที่ หก มิถุนายนเป็นต้นไปนั้น อิทธิพลของดาวพระอังคารและดาวพระราหูในครั้งนี้จะส่งผลบวกส่งผลดีต่อแต่ละลัคนาราศี ซึ่งสมัยก็ได้คัดมาทั้งหมด เจ็ด ลัคนาราศีที่จะได้รับอิทธิพลอย่างโดดเด่นจากดาวพระอังคารนะคะ เจ็ด ลัคนาราศีนี้จะเป็นใครบ้างนั้นเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดลัคนาราศีที่จะได้รับโชคและความเฮงจากอิทธิพลของดาวพระอังคารที่ได้ทำการโคจรเล็งกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภช่วงนี้เป็นหนึ่งในจังหวะชีวิตที่น่าสนใจอย่างมากสำหรับตัวคุณ เพราะการที่ดาวพระอังคารโคจรมาผสานพลังกับดาวพระราหู จะส่งผลทำให้คุณมีความทะเยอทะยาน อยากก้าวไปข้างหน้าอย่างจริงจัง ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนรู้สึกเบื่อกับสิ่งเดิมๆ ก็เลยคิดอยากจะยกระดับฐานะของตัวเอง อยากจะมีรายได้ที่มั่นคง และเริ่มสนใจโอกาสใหม่ๆที่เคยลังเลก่อนหน้านี้ค่ะ ดาวเหล่านี้เมื่อโคจรมาเล็งกัน จะทำให้จิตใจของชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นมีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจมากยิ่งขึ้น และตัวเองก็จะเชื่อมั่นในศักยภาพของตนเองมากขึ้น ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ได้เลยทีเดียวนะคะ หากวางแผนและมีวินัยพอ สมัยก็เชื่อว่าชาวลัคนาราศีพฤษภจะไปถึงจุดที่คุณตั้งใจอย่างแน่นอน หากเราจะพิจารณาในแง่มุมของการทำงาน อิทธิพลของดาวพระอังคารที่เล็งมายังดาวพระราหูในครั้งนี้นะคะ ส่งผลต่อตัวคุณโดยตรงค่ะ งานใดก็ตามที่ชาวลัคนาราศีพฤษภหยิบจับทำอยู่ จากที่เคยนิ่ง ช้า หรือโดนเลื่อน โดนปฏิเสธ ในช่วงนี้นะคะ งานเหล่านั้นอาจจะมีการขยับอย่างที่เห็นผลได้ชัดกันเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินเอกสาร การประสานงาน การจัดการ งานที่เกี่ยวกับบริหารการเงิน หรือบริหารทรัพย์สิน จะมีแนวโน้มที่ดีอย่างมากนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างาน หุ้นส่วน หรือการขอความช่วยเหลือจากผู้มีอำนาจ ก็ล้วนแล้วแต่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ หากตัวคุณเป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ การติดต่อเจรจาในช่วงนี้ค่อนข้างมีพลังอย่างมากนะคะ หากคุณอยู่ในช่วงของการตกลงเจรจา หรือทำเงื่อนไขอะไรกับใคร ก็จะมีความสำเร็จและราบรื่นเกิดขึ้น คุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากคนเบื้องหลัง แม้บางครั้งบางทีมันไม่ราบรื่นบ้าง แต่สุดท้ายมันจะจบด้วยผลดีค่ะ หากคุณอดทนและรู้จักควบคุมอารมณ์ได้ สิ่งที่สมายอยากจะแนะนำต่อชาวลัคนาราศีพฤษภในแง่ของการทำงานก็คือ คุณควรจะวางแผนเป็นลำดับขั้นตอนให้ชัดเจน และใช้พลังของความนิ่ง ความรอบคอบเข้าช่วย นี่ถือว่าเป็นจุดแข็งของคุณนะคะ หลีกเลี่ยงความใจร้อน หลีกเลี่ยงความดื้อรั้น ให้ยึดมั่นกับรูปแบบและลำดับขั้นตอนที่ตัวเองวางไว้ค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการเงินการทอง ดาวพระราหูนั้นถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เมื่อดาวพระอังคารโคจรมาเล็งกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้ ก็ย่อมส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นได้เงินมาแบบคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง รวมไปถึงตัวคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากทางไกลทางต่างประเทศ ได้เงินจากทางออนไลน์ ได้เงินจากธุรกิจเงียบๆ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากหลากหลายช่องทาง อย่างเช่น งานพิเศษ โปรเจกต์ใหม่ หรือมีคนแนะนำโอกาสบางอย่างมาให้ ไม่เช่นนั้น ชาวลัคนาราศีพฤษภอาจจะได้รับทรัพย์รับมรดก จากญาติผู้ใหญ่ เพศตรงข้าม หรือคนในครอบครัวค่ะ การหมุนเงินของคุณจะคล่องตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ รายจ่ายยังมีอยู่มาก แต่รายรับที่เข้ามาก็ชัดเจน และชาวลัคนาราศีพฤษภก็มีโอกาสที่จะเพิ่มพูนรายรับของตัวเองได้อย่างต่อเนื่องค่ะ สำหรับสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังเกี่ยวกับด้านการเงินการทองและโชคลาภก็คือ ในช่วงนี้ต้องหลีกเลี่ยงการค้ำประกันหรือการรับผิดชอบแทนผู้อื่นนะคะ อะไรก็ตามที่คุณไม่มั่นใจไม่แน่ใจหลีกเลี่ยงก่อนได้ก็จะดีค่ะ และต้องหลีกเลี่ยงการลงทุนที่ไม่มีข้อมูลแน่ชัด หลีกเลี่ยงการลงทุนโดยใช้อารมณ์ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพิจารณาตามรูปแบบของเหตุและผล ต่อมาถ้าเราจะพิจารณาในด้านของความรักความสัมพันธ์ ชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณและคู่อยู่ในเกณฑ์ที่มั่นคงค่ะ อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินหรือความคิดที่แตกต่างกันบ้างในบางครั้ง แต่ถ้าหากพูดกันอย่างตรงไปตรงมา สื่อสารกันอย่างมีเหตุและผล ก็เชื่อว่าปัญหาเหล่านั้นจะจบลงได้ด้วยดีค่ะ ในช่วงนี้เวลาที่ชาวลัคนาราศีพฤษภมีปัญหาคุณจะไม่โดดเดี่ยวค่ะ ได้คู่ที่คอย support ได้คนรักที่คอยช่วยเหลือ และสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภท่านใดที่ยังโสดอยู่ ระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอกับคนที่มีความมั่นคงทางด้านการงานและการเงิน เขาจะเป็นบุคคลที่มีบุคลิกสงบค่ะ เป็นผู้ใหญ่มีความคิดเป็นผู้ใหญ่ หรืออาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างชาติก็ได้ ชาวลัคนาราศีพฤษภคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์นั้น มันอาจจะต้องใช้ระยะเวลากันสักหน่อย ไม่ควรทำอะไรด้วยความใจรีบใจร้อน และสำหรับคนที่มีคู่ หากมีปัญหาเก่าๆที่ค้างคาอยู่ในใจ ควรจะพูดออกมาอย่างนุ่มนวล พูดจากันด้วยเหตุและผลไม่ใช้อารมณ์นะคะ ในแง่ของสุขภาพและจิตใจกันบ้างค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ จากอิทธิพลของดาวพระอังคารที่เล็งมายังดาวพระราหูในครั้งนี้ หากเราจะพิจารณาโดยภาพรวมแล้ว ร่างกายของคุณจะฟื้นตัวดีขึ้นค่ะ จะแข็งแรงมากกว่าช่วงก่อนหน้านี้ แต่บางครั้งก็อาจจะมีอาการปวดกล้ามเนื้อหรือตึงเครียด จากการคิดเรื่องงานและเรื่องเงินมากเกินไปบ้างในบางครั้ง แต่อย่างไรก็ตามคุณจะผ่อนคลายหรือว่าคลายความเครียดเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วค่ะและชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้นะคะ คุณจะมีคนรอบข้างหรือว่าที่ปรึกษาที่ดี ที่คอยแนะนำชี้แนะแนวทางอะไรบางอย่างให้กับคุณ ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเข้าใจถึงสัจธรรมของชีวิตมากยิ่งขึ้น คุณจะรู้ว่าไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนและแน่นอนเสมอไป ทุกสิ่งเมื่อมีเกิดก็ย่อมมีดับเป็นธรรมดา คุณจะยอมรับได้ในจุดๆนี้ค่ะ สิ่งที่สมัยอยากจะสื่อสารกับชาวลัคนาราศีพฤษภเพิ่มเติมนะคะก็คือ ในจังหวะที่ดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระราหู จะหนุนให้ดวงชะตาของคุณนั้นกล้าเปลี่ยน กล้าทำและกล้าคว้าโอกาส เมื่อดาวคู่นี้ส่งพลังให้คุณมีความกล้ามากยิ่งขึ้นแล้ว คุณก็อย่าใช้ความกล้าไปในทางที่ผิดนะคะ อย่าหลงอย่าโลภอะไรมากจนเกินไป และอย่าไปหลงเชื่อภาพลวงตาที่มันคอยล่อลวงคุณอยู่ค่ะ จงใช้ความขยัน ความอดทน และการวางแผนอย่างมีสติ เป็นรากฐานในการสร้างชีวิตใหม่ให้กับตัวคุณนะคะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภ ชาวพฤษภก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดลัคนาราศีที่ได้รับอิทธิพลอย่างโดดเด่นจากดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระราหูในครั้งนี้ชาวพฤษภท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป คุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ